ถ้ำปลาครับทางผ่าน จากหมู่บ้านรักไทยที่ลงไป
หมดแล้วอะ
ถ้ำลอด เลยแวะมาให้อาหารอยู่ถ้ำปลาครับ
มันกินคำใหญ่มากเลย
ตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวใหญ่ใหญ่
อืม นู่นไงนู่นขึ้นถ้ำ เราจะเข้าถ้ำหรือเปล่า
แต่ผัก ผักมันกินเนี่ยแต่ว่าอาหารนี่เม็ดอาหารเม็ดนี่บ่ค่อยว่า น่ะเห็นบ่
มันเบื่อแม่ผมว่า
อาหารเม็ดเดี๋ยวเก็บไว้ไปทำนู่นก็ได้แม่ที่นู่นกินดีดี
มันไม่ว่าจะใส่ถุงได้หรือไม่ถุง
อ๋อ ไม่ให้มันเป็นอันเนี้ย
ทำไมอาหารปลาหมด
หมดแล้วค่ะ
น่าสนใจคือนี่ครับ พลังงานน้ำหมุนกังหันเป็นกงล้อเกวียน เหมือนเป็นเครื่องฟันเฟืองเป็นเครื่องจักรกล คือคกคกคกม่องบ้านเฮาคกกระเดื่องบ้านเฮาครับ พอหมุนได้รอบปุ๊บ ครับ บังคับทิศทางน้ำธรรมชาติ ไหลเข้าท่อครับมาหมุนกังหัน ภูมิปัญญาจริงๆครับ เอาธรรมชาติมาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ธรรมชาติมีแต่คุณเสมอครับ บ่มีโทษ นอกจากคนที่ทำลายธรรมชาติมันจึงจะเป็นโทษ